สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจอันอ่อนไหวของชาวเขมรเขาสุดๆกันแล้วครับ สำหรับเรื่องราวล่าสุดที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆครับ โดยตอนนี้ครับสื่อหลากหลายสื่อของเขมรเรียกได้ว่าออกมาตีข่าวเกี่ยวกับสินค้าไทยในอนาคตที่มีแนวโน้มที่จะคิดใส่ตัวอักษรเขมรลงไปในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ประชาชนคนเขมรเขาเองก็ยังออกมายอมรับเลยครับว่าถึงแม้ทางเขมรเองจะออกมารณรงค์ให้แบนสินค้าไทยให้ใช้สินค้าเขมรจนทางเขมรครับเขาออกมาโวใหญ่โตเลยครับว่าคว่ำบาตรไทยได้แล้วแต่สำหรับความจริงครับอย่างที่เราทราบกันดีครับพวกเขาเองก็ยังคงต้องซื้อยังคงต้องพึ่งสินค้าจากไทยเราอยู่ดีอย่างที่เราได้เห็นในข่าวก่อนหน้านี้ครับที่ว่าได้มีพ่อค้าชาวเขมรหัวใสนะครับที่หลอกคนเขมรด้วยกันเองเอาฉลากสินค้าไทยออกแล้วแปะเป็นฉลากเขมรให้คนเขมรเขาเข้าใจว่านี่คือสินค้าที่มาจากเขมรครับแอบมาหลอกขายกันเองอีกทีแอบลักลอบขนเข้ามาขายในเขมรแล้วก็บวกกำไรเพิ่มครับหรือว่าอีกหนึ่งความจริงที่ว่าถึงแม้ทางเขมรเองเขาจะมีความพยายามที่จะคิดผลิตสินค้าเลียนแบบออกมาให้คนเขมรได้ใช้ได้ซื้อนะครับแต่ราคาครับก็ต้องบอกว่าสูงกว่ามากแถมคุณภาพก็ยังสู้สินค้าไทยไม่ได้ซะอีกครับซึ่งก็เนี่ยแหละครับก็คือเหตุผลที่ทำให้คนเขมรเองเขาก็ยังต้องแอบซื้อสินค้าจากไทยเอามาใช้อยู่ดีครับแต่นะครับต่อไปนี้สินค้าไทยที่ขายดีในเขมรที่หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าคาราบาวแดงน้ำผลไม้ต่างๆเครื่องดื่มต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลซอสต่างๆกะทิสำเร็จรูปรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าครีมทาตัวโลชั่นต่างๆซึ่งที่แอดกล่าวมาเนี่ยครับก็จะครบแล้วครับจากเนี้ยครับก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นอักษรเขมรให้คนเขมรได้ซื้อกันอย่างสบายใจแล้วครับและแน่นอนครับว่าก็ทำให้สินค้าไทยในเขมรนี่เรียกได้ว่าก็คงจะขายดีขึ้นไปอีกซึ่งเรื่องนี้เองครับคนเขมรเขาถึงกับเดือดดาลมากเลยทีเดียวครับออกมาโวยวายใหญ่โตเลยครับบอกว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการดูถูกคนเขมรหนักกว่าเก่าซะอีกครับเป็นการหลอกลวงคนเขมรครับที่ทำให้คนเขมรคิดว่าสามารถซื้อสินค้าเหล่านี้ได้อย่างภาคภูมิใจย้ำนักย้ำหนาเลยครับว่าการกระทำแบบนี้ครับถือเป็นอะไรที่ย่ำยีชาวเขมรกันแบบสุดๆเลยครับและแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ครับมีมากมายหลากหลายมุมมองของคนเขมรเลยทีเดียวครับที่ตอนนี้กำลังเจ็บปวดรวดร้าวแบบสุดๆพวกเขาเองครับก็เข้ามาถกเถียงเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้วุ่นวายใหญ่โตเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของคนเขมรที่แอดได้รวบรวมนำมาฝากกันแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับโดยเรามาเริ่มกันที่เมนแรกกันเลยครับคอมเมนต์นี้ครับชาวเขมรคนนี้เขาก็เข้ามาบอกว่าผมจะไม่ซื้อเด็ดขาดผมจะเอาจริงๆนับตั้งแต่วันนี้ไปผมและครอบครัวและญาติๆสัญญาเลยว่าจะไม่ใช้สินค้าจากเสียมอีกแน่และอีกหนึ่งมุมมองครับชาวเขมรคนนี้เขาก็บอกว่าผมไม่สนใจหรอกว่าไทยเขาจะใส่ภาษาเขมรมาในสินค้าหรือไม่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราชาวเขมรจะต้องเอาจริงและคว่ำบาตรสินค้าไทยให้ถึงที่สุดตราบใดที่ไทยยังไม่ยอมหยุดลุกลานดินแดนเขมรของเราและอีกหนึ่งมุมมองครับคอมเมนต์นี้ครับก็ได้เข้ามาเห็นต่างเลยครับว่าเอาจริงๆนะตอนนี้ก็แทบจะไม่รู้แล้วว่า สินค้าไหนคือสินค้าเสียมหรือว่าสินค้าเขมรของเราแท้ๆกันแน่และยิ่งถ้ามาเปลี่ยนแบบนี้บอกเลยว่าเป็นการยากมากๆที่เราจะรู้ว่าสินค้าไหนคือสินค้าเสียมหรือว่าสินค้าเขมรเพราะว่าตอนนี้เองสินค้าเสียมก็มากมายเกลื่อนกลาดตลาดเขมรอยู่แล้วและอีกหนึ่งมุมมองครับอันนี้ก็บอกว่าถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นอักษรเขมรแต่ผมก็จะคว่ำบาตรเพื่อชาติเราต่อไปไม่ให้พวกเสียมเอาเงินไปซื้อ เอฟ สิบหก มาทำร้ายประเทศชาติเราอีกและมาต่อกันที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับนะครับเมนนี้เขาก็เข้ามาบอกเลยครับว่าอยากจะให้คนไทยไปประท้วงบริษัทพวกนี้ให้เลิกขายสินค้าให้เขมรเราสักทีเพราะว่าบริษัทพวกนี้กำลังดูถูกเขมรเราอย่างมากบริษัทของพวกเขากำลังพยายามที่จะหลอกลวงคนเขมรส่วนคนไทยเองก็ไม่ควรเงียบและปล่อยให้บริษัทพวกนี้ทำแบบนี้กับชาวเขมรเราและอีกหนึ่งมุมมองของคนเขมรครับที่ก็เข้ามาบอกอีกครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือก็ยังมีพ่อค้าชาวเขมรเราที่ยังคงแอบลักลอบเอาสินค้าจากเสียมเข้ามาหลอกขายคนเขมรเราโดยตลอดคนพวกนี้เป็นพวกที่ไม่รู้จักคิดพวกเขาสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองจนไม่รักษาศักดิ์ศรีของชาติและอีกหนึ่ง Comment ครับอันนี้ก็บอกเลยครับว่าถึงเวลาแล้วที่เขมรเราควรบอยคอตสินค้าเหล่านี้อย่างจริงจังสักทีรับไม่ได้จริงๆกับการกระทำแบบนี้ของพวกเสียมพวกเขามองเราเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีไปแล้วและมาที่อีกหนึ่ง Comment ของชาวเขมรครับเนี่ยครับที่เข้ามาหลุดโป๊ะกันเองครับเมนนี้ครับเขาก็เข้ามาเตือนกันเองเลยครับว่าสำนักข่าวท้องถิ่นได้โปรดอย่าออกอากาศบอกว่าประเทศเรากำลังขาดแคลนสินค้าจากไทยไม่ว่าจะเป็นคาราบาวหรือว่าข่าวการขาดแคลนมาม่าหรือสินค้าอีกมากมายที่ทำให้เขมรเราต้องเข้าใจผิดจนกลายเป็นว่านี่คือการโปรโมทสินค้าจากไทยและอีกอย่างไม่ว่าพวกเสียมจะพยายามใช้วิธีไหนก็ตามแต่เราเองก็ไม่จำเป็นต้องไปเผยแพร่หรือให้ความสนใจกับวิธีการของเขามันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะต้องนำเสนอเรื่องราวนี้ยิ่งถ้าเรานำเสนอเรื่องราวนี้ก็เท่ากับว่ามันเหมือนเป็นการโปรโมทสินค้าให้กับพวกเสียมเขาและมาที่อีกหนึ่ง Comment นะครับที่เข้ามาตอบโต้เป็นทางสำนักข่าวเขมรเองด้วยซ้ำไปครับที่ก็เข้ามาพูดตรงๆเลยครับว่าแล้วถ้าไม่ออกอากาศให้คนเขมรได้รู้คิดหรือว่าประชาชนคนเขมรจะหยุดซื้อสินค้าจากไทยและมาที่อีกหนึ่ง Comment ของชาวเขมรครับที่เขาก็สงสัยครับโดยมินี้เขาก็เข้ามาถามเลยครับว่าแล้วกระทรวงภายในของกัมพูชาเขามีความคิดเห็นอย่างไรที่จะคิดปกป้องสินค้าจากประเทศเขมรเราเองบ้างทำไมถึงยอมให้พวกเสียมถึงกล้ามาดูถูกพวกเราชาวเขมรได้มากขนาดนี้และมาที่อีกหนึ่งมุมมองของคนเขมรครับที่เข้ามาร้อนรนเลยครับเมนนี้ครับก็เข้ามาเตือนกันเองเลยครับว่าขอร้องชาวเขมรเราอย่าไปหลงกลบริษัทจากพวกเสียมเพราะพวกเขากำลังจะหาเงินเพิ่มเพื่อที่จะไปซื้อเครื่องบินรบและมาที่อีกหนึ่งข้อมูลจากชาวเขมรครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับโดยเมนนี้ครับเขาก็เข้ามาอธิบายกันเองครับเข้ามาบอกกันเองเลยครับว่าเราต้องยอมรับกันตรงๆแล้วว่าชาวเขมรเราถ้าเคยได้ใช้ของไทยมาก่อนก็จะรู้เลยว่าสินค้าภายในประเทศเขมรทั้งหมดที่ต่อให้จะมีการเปลี่ยนปกเปลี่ยนฉลากหรือเปลี่ยนรหัสประเทศแต่ไม่ว่ายังไงต้นทางก็มาจากโรงงานในประเทศไทยอยู่ดีแล้วเงินทั้งหมดก็จะไหลเข้าสู่ประเทศไทย และที่สำคัญการกระทำแบบนี้ของพวกเขาถือว่าเป็นการดูถูกชาวเขมรเราแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ไม่ควรทำตัวให้พวกเขาดูถูก แต่อีกหนึ่งความรู้สึกของชาวเขมรครับที่ก็เข้ามากล่าวเอาไว้แบบดุเดือดเลยครับ โดยเมนนี้ครับเขาก็เข้ามาบอกว่าการกระทำแบบนี้ของพวกเสียมนี่แหละคือการดูถูกคนเขมรอย่างสิ้นเชิงทำให้คนเขมรสับสนตัวอักษรและรหัส เพราะว่าขนาดปั๊มน้ำมันที่รัฐบาลบอกว่าเอามาจากสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศไทย แต่ความจริงแล้วมันก็เชื่อได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าถ้าเราไม่เอามาจากประเทศไทย แล้วทำไมเรายังเห็นคนเขมรยังไปใช้บริการปตท.อยู่ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องจริงที่คนเขมรส่วนใหญ่ไม่เคยคิดจะใส่ใจ คนใช้คำว่าเขมรในตอนนี้ยอมทนให้เขาดูถูกแบบไม่มีทางเลือกน่าจะเหมาะกว่า เอาละครับ และนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของคนเขมรครับ รวมไปถึงเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ครับสำหรับการเปลี่ยนตัวอักษรสินค้าไทยเป็นภาษาเขมร คนเขมรนี่เดือดจัดเลยครับ บอกเลยครับว่านี่คือการดูถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีคนเขมรเขาแบบสุดๆเลยครับ นี่ครับโมโหเดือดดาลกันทั้งประเทศครับสำหรับคนเขมร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องยอมจำใจใช้อยู่ดี ถ้าไม่พึ่งสินค้าไทยก็ไปไม่รอดครับ เขมรอดอยากปากแห้งแน่นอนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ